การนำสืบหรือแสดงพยานหลักฐานเท็จในศาลเป็นความผิดหรือไม่ครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับผมและน้องภูมิเช่นเคยนะครับในช่องเรียนกฎหมายสไตล์อังกฤษกับน้องภูมิ วันนี้ผมจะนำน้องภูมิมาเรียนกฎหมายแค่มาตราเดียวเองนะครับวันนี้น้องภูมิเข้ามาแล้วสวัสดีครับน้องภูมิครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ
วันนี้เราจะเรียน เรื่อง ความผิดฐานนำสืบหรือแสดงพยานหลักฐานเท็จนะลูก
ครับ
การนำสืบและแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ ภาษาอังกฤษอ่านว่ายังไงลูก
Offenses of adduces or presents any false evidence.
ครับ ผมเคยบอกทุกคนว่าเวลาเราเขียน ภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมายว่าความผิดฐานไหนเนี่ยเรา เขียนคำว่า offenses of ได้เลยนะครับทุกคนนะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยฐานที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นวันนี้เราต้องการ เขียนคำว่านำสืบหรือแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จนะครับเราก็เติมคำว่า adduces or present any false evidence เข้าไปได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนรู้ในความผิดฐานนำสืบหรือแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จนะลูก เรามาดูศัพท์กฎหมายไทยและศัพท์กฎหมายภาษาอังกฤษ หรือ Legal English วันละความหมายนะครับลูก
ครับ
ในวันนี้เราเสนอความหมายของคำว่าคุมขังตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา1วงเล็บ12นะลูก หมายความว่าอย่างไรลูก
คุมขังหมายความว่า คุมตัว ควบคุม ขัง กักขัง หรือจำคุกครับ
คำว่า คุมขังหมายความว่าควบคุม คุมตัวควบคุมขังกักขังเนี่ย สี่คำเนี่ยมันมีความหมายที่ใกล้เคียงกันนะลูก
ครับ
คำว่าคุมตัวเนี่ยเราเคยได้ยินคำว่าคุมตัวในสถานพยาบาลในเรื่อง วิธีการเพื่อความปลอดภัยนะลูก หรือการคุมตัวเนี่ยอาจจะเป็นการควบคุมตัวโดยพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจในช่วงระยะเวลาหนึ่งสั้นๆนะลูกส่วนการควบคุมตัวนะครับ ในความหมายของกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยหมายถึงการควบคุมโดยพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจซึ่งจะ ต้องใช้ระยะเวลายาวนานมากนะลูกนานกว่าคุมตัวอีกนะครับลูกนะ ส่วนการขังเนี่ยในบริบทของนักกฎหมายขังหมายถึงการ ออกคำสั่งขังโดยศาลนะลูก
ครับ
ศาลจะต้อง มีการออกคำสั่งขังก่อนอาจจะเป็นเรื่องที่พนักงานสอบสวน ควบคุมตัวไว้เพื่อการสอบสวนและต่อมาเนี่ย การสอบสวนไม่เสร็จสิ้นในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดให้ควบคุมตัวได้นะลูก ก็เลยขอศาลให้ออกหมายขังนะซึ่งศาลก็สามารถที่จะออกหมายขังซึ่งก็มีระยะเวลาเช่นเดียวกันแต่จะนานขึ้นกว่าการควบคุมตัวธรรมดานะลูก ยาวนานกว่า ส่วนคำว่ากักขังหรือจำคุกนะครับ ก็เป็นโทษในทางอาญา ซึ่งโทษในทางอาญาลูกเรียนมาแล้วมีทั้งหมดกี่อย่างลูก
มีทั้งหมด 5 อย่างครับ
นะครับ5อย่างคืออะไรบ้าง
ประหารชีวิตจำคุก
1 ประหาร จำคุก
กักขัง ปรับ
กักขัง
ริบทรัพย์สิน
ปรับแล้วก็ริบทรัพย์สิน5อย่างนะครับ ประหารชีวิตภาษาอังกฤษว่ายังไงลูก
ประหารชีวิตภาษาอังกฤษแปลว่า death penalty
death penalty นะครับ ส่วนที่สองนะลูกจำคุก
จำคุก imprisonment
imprisonment อันที่สาม
confinement
กักขัง confinement 4ปรับ
ปรับก็ fine
5
forfeiture of property
คือริบทรัพย์สินใช่ไหมลูก
ครับ
นี่คือโทษ5สถานนะครับ ทีนี้เรารู้ความหมายของภาษาไทยแล้วคุมขัง หมายความว่าคุมตัวควบคุมขังกักขังหรือจำคุกนะครับ ในภาษาอังกฤษคุมขังหมายความว่ายังไงลูก
ภาษาอังกฤษคุมขัง คุมขังแปลว่า custody
Custody นะครับ แปลว่า custody What the custody mean?
Custody means the restraint, keeping in custody, detention, confinement, or imprisonment.
Custody หรือคุมขังหมายความว่า the restraint restraint แปลว่าอะไรลูก
Restraint คุมตัวครับ
คุมตัวนะครับทุกคน restraint แปลว่าคุมตัว keeping in custody
Keeping in custody ควบคุม
ควบคุม detention
Detention ขังครับ
ขังนะครับลูกกักขังภาษาอังกฤษว่าไง
กักขัง confinement
จำคุกเหรอลูก
imprisonment
ครับนี่คือ definition ของคำว่า custody หรือคำอธิบายความของคำว่าคุมขังนะครับทุกคนลองไปท่องและก็ลองทำความเข้าใจกันดูนะครับ ซึ่งมีความสำคัญมากในการเรียนภาษากฎหมายทั้งไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเราเข้าใจภาษากฎหมายที่เป็นภาษาไทยแล้ว และเราขณะเดียวกันเราก็เข้าใจกฎหมายที่เป็นภาษาอังกฤษแล้ว เราสามารถที่จะนำไปใช้ในการเรียนการสอบ หรือแม้กระทั่งการทำงานในอนาคตต่อไปได้นะครับทุกคนนะในส่วนที่ลูกจะเรียนวันนี้และลูกตั้งเป็นคำถามว่าการนำสืบและแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จนั้น เป็นความผิดใดหรือไม่ใช่ไหมลูก
ครับ
บัญญัติไว้ในมาตรา 180 นะลูกอ่านให้เพื่อนฟังด้วยลูก
ครับ มาตรา 180 ผู้ใดนำสืบ หรือแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จในการพิจารณาคดี ถ้าเป็นพยานหลักฐานในข้อสำคัญในคดีนั้นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ครับ
ถ้าความผิดดังกล่าวในวรรคแรกได้กระทำในการพิจารณาคดีอาญา ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี และปรับไม่เกิน 140,000 บาท
ในมาตรา 180 ลูก ในมาตราเนี้ย ถ้าลูกสังเกตมันจะมี2พารากราฟหรือ2วรรคนะลูก ในวรรคแรกเนี่ยขึ้นต้นด้วยว่าผู้ใดก็คือใครก็ได้ที่เป็นบุคคลนะครับอาจจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลก็ได้นำสืบ คำว่านำสืบก็คือนำสืบในศาลนะลูก หรือแสดงพยานหลักฐานก็คือเอาพยานหลักฐานมาแสดงพยานหลักฐานดังกล่าวต้องเป็นพยานหลักฐานอันเป็นเท็จนะลูก พยานหลักฐานที่เป็นจริงเนี่ยไม่ผิดนะลูก และการนำสืบหรือแสดงพยานหลักฐานที่อันเป็นเท็จต้องเป็นการ กระทำในการพิจารณาคดีของศาลด้วยซึ่งในกฎหมายมาตรา 180 วรรคแรกนี่ไม่ได้บอกว่า เป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญาดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการนำสืบหรือแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จในคดีแพ่งหรือคดีอาญานะครับถ้าพยานหลักฐานดังกล่าวเป็นข้อสำคัญในคดีอันมีผลให้มีการแพ้ชนะกันได้เนี่ยก็จะเป็นความผิดมี ระวางโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะลูก
ครับ
นี่คือวรรคแรกวรรคแรกใช้คำว่าจำคุกหรือปรับนะลูก แสดงว่าศาลจะปรับอย่างเดียวก็ได้หรือจำคุกอย่างเดียวก็ได้ทีนี้เรามาดูในวรรคที่2เนี่ย ซึ่งกฎหมายเขียนว่าถ้าความผิดดังกล่าวในวรรคแรกกระทำในการพิจารณาคดีอาญาแสดงว่า ถ้าเป็นการกระทำในคดีอาญาเนี่ยโทษจะเพิ่มขึ้นคือจำคุกไม่เกิน7ปี นอกจากจำคุกไม่เกิน7ปีแล้วกฎหมายเขียนต่อไปว่าและปรับไม่เกิน 140,000 บาทแสดงว่ากฎหมายบังคับให้ศาลต้องปรับด้วยนะลูก
ครับ
นะนี่คือสาระสำคัญของมาตรา 180นะสรุปแล้วก็คือว่าถ้าเป็นการนำสืบหรือแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จทั้งคดีแพ่งและคดีอาญามีความผิดหมดนะลูกแต่ถ้าเป็นคดีอาญาโทษจะเพิ่มขึ้นนะนี่คือภาคภาษาไทย ลูกมาดูภาคภาษาอังกฤษกันลูก ในภาคภาษาอังกฤษเนี่ยให้ลูก อ่านและแปลให้เพื่อนฟังด้วยลูก
ครับ Section 180. Whoever adduces or presents any false evidence which is the essential issue of the case in a judicial proceeding shall be liable to imprisonment not of for not exceeding 3 years or fine not exceeding 60,000 baht or both. Where the offense under first paragraph is committed in a criminal judicial proceeding, the offender shall be liable to imprisonment for not exceeding 7 years and a fine of not exceeding 140,000 baht.
ครับ อ่ะแปลลูก
Section 180 มาตรา 180 Whoever ผู้ใด adduces อ้างหรือนำสืบ or present แสดงหรือนำสืบเหมือนกัน any false evidence หลักฐานอันเป็นเท็จ which
หลักฐานอันนั้นหลักฐาน evidence แปลว่าหลักฐานใช่ไหมลูก
ครับ
false นี่แปลว่าเท็จหรือว่าปลอมก็ได้ any ใดๆนะครับ ทุกคนต้องแปลจากหลังมาหน้าตรงนี้นะครับ evidence นี่มันเป็นคำนามนะครับ แปลว่าพยานหลักฐาน false เนี่ยอยู่ในรูปของ adjective หรือคำคุณศัพท์ ซึ่งขยายคำนามนะลูก ดังนั้นถ้าเจอคำคุณศัพท์ที่ขยายคำนามต้องแปลจากหลังมาหน้า คือหลักฐานปลอมหรือหลักฐานอันเป็นเท็จใดๆนะ which แปลว่าอะไรลูก
ซึ่ง
ซึ่ง is
เป็น
เป็นอยู่คือนะครับ เป็นอยู่คือก็ซึ่งเป็น the essential issue
The essential issue ประเด็นสำคัญ
อันไหนแปลว่าประเด็นลูก
Issue
issue แปลว่าประเด็นนะครับ บางทีก็เราเจอคำว่าแปลว่าออกก็ได้นะครับ ออกใบประกาศออกอะไร issue ใช่ไหมลูก
ครับ
issue ตัวนี้ในบริบทนี้แปลว่าประเด็นนะครับ essential ก็คือสำคัญนะ of the case ของอะไร
Of the case ของคดี
ของคดี in a
In a judicial proceeding
แปลว่าอะไร
ในการพิจารณาของศาล
Proceeding คือกระบวนการพิจารณา judicial ของศาล in a judicial proceeding คือในการพิจารณาคดีของศาล shall be liable
Shall be liable จะต้องถูกลงโทษนะ
ต่อไปลูก to อะไร
To imprisonment ในการจำคุกครับ for not exceeding 3 years โดยไม่เกิน 3 ปี or หรือ
เดี๋ยว not exceeding เนี่ยแปลว่าไม่เกินใช่ไหมลูก
ครับ
exceeding ใช้อะไรแทนได้ลูก
Exceeding
ถ้าเราไม่ใช้
not over หรือ
exceeding เราใช้คำว่าอะไร
Not over
not over อะไรอีกที่อาจารย์คราวที่แล้วที่ลูกเรียนอยู่ อีกตัวหนึ่งอะไรจำได้ไหมเอาใช่ไหม
ครับ
เอาที่แปลว่าออกอะลูก not out not out of not out 3 year ก็คือไม่เกิน 3 ปี แต่อาจารย์ท่านนี้ท่านใช้คำว่า exceeding นะก็ใช้ได้เหมือนกันลูกต่อไป or fine not
Or fine หรือปรับ
exceeding
not exceeding 60,000 บาท ไม่เกิน 60,000 บาท or both หรือทั้งจำทั้งปรับ
ไม่เกิน 60,000 บาท 60,000 ทุกคนก็คิด 60 แปลว่า 60 ใช่ไหมลูก ถ้าเจอคำว่า thousand กับคอมมาแล้วก็เขียน 0 3 ตัว 60 คอมมา0 3 ตัวภาษาไทยเรียกว่า 60,000 บาทนะครับทุกคนนะ แต่ภาษาอังกฤษก็จะเขียนคำว่า 60,000 ก็คือ 60,000 บาทนะครับ or both ก็คือทั้งจำทั้งปรับ
ครับ
อ้าวใน paragraph ที่ 2ลูก ขึ้น
Where the
ต้นด้วยคำว่า where where ตัวนี้แปลว่าไม่ใช่แปลว่าที่ไหนนะลูกแปลว่าอะไรลูกเนี่ย
ถ้า
แปลว่าถ้าซึ่งเป็น conjunction ใช่ไหมลูกคำเชื่อมนะครับเป็นการเชื่อมประโยค ประโยคเริ่มต้นประธานด้วย the offense ก็คือถ้าความผิด under แปลว่าอะไรลูก
Under ภายใต้
ภายใต้หรือตามก็ได้นะครับลูก first paragraph
วรรคแรก
ต่อไป
Is committed ถูกกระทำ
ที่แปลว่าถูกกระทำเพราะว่าอยู่ในรูปของ passive voice ใช่ไหมลูก
ครับ
commit แปลว่ากระทำนะครับ พอเติม ed เข้าไปก็อ่านว่า committed นะครับ is committed ก็คือถูกกระทำ in a criminal judicial proceeding แปลว่าอะไร
In a criminal judicial proceeding ในการพิจารณาคดีอาญาของศาล
ในการพิจารณาคดีของศาลในเรื่องคดีอาญานะครับ the offender
The offender ผู้กระทำความผิด
shall be liable
จะต้องถูกลงโทษ
ต่อไป
To imprisonment จำคุก for not exceeding 7 years ไม่เกิน 7 ปี and a fine not exceeding 140,000 บาท และปรับไม่เกิน 140,000 บาท
จะสังเกตนะครับทุกคนกฎหมายบอกว่านอกจากจำคุกแล้วยังเขียนต่อว่าและหรือ and นะครับ and a fine เห็นไหมภาษาอังกฤษก็เขียนว่า and a fine of not exceeding 140,000 บาทนะครับต้องปรับด้วยบังคับให้ศาลต้องปรับด้วยนะครับทุกคนนี่คือภาคภาษาอังกฤษนะครับทีนี้เรามาดูkeyword สำคัญของมันนิดนึงนะลูกภาษาอังกฤษคำแรกอะไร as
Adduces อ้างหรือนำสืบ
คำต่อไปลูก
Present แสดง
คำต่อไป
Any false evidence หลักฐานอันเป็นเท็จ
หลักฐานอันเป็นเท็จ evidence แปลว่าหลักฐานซึ่งเป็นคำนามนะครับ false อยู่ในรูปของ adjective นะหรือคำคุณศัพท์ ซึ่งขยายคำว่า evidence ก็แปลว่าพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ any ใดๆนะครับคำต่อไปลูก
Essential issue ประเด็นสำคัญ
issue แปลประเด็น essential สำคัญ
In a judicial proceeding การพิจารณาคดีของศาล
หมดละ ส่งท้ายกันด้วยภาษิตทางกระบวนการยุติธรรมนะครับทุกคนว่าจงประสาทความยุติธรรมแม้ฟ้าจะถล่มก็ตามทีนะครับ ในภาษาอังกฤษอ่านว่ายังไงลูก
Let justice be done through the heavens falls.
ครับ Let justice ก็คือจงให้ความยุติธรรม Let justice be done เนี่ยจงให้ความยุติธรรม be done เนี่ยมาจากคำว่า be บวก done done เป็นช่องที่ 3 ของคำว่า do นะครับ do แปลว่ากระทำ did เป็นช่องที่ 2 กระทำแล้ว done เนี่ยเป็นช่องที่ 3 นะครับ be done เนี่ยตามด้วย Done ตามด้วย verb to be นะครับอยู่ในรูปของ passive voice จงทำนะครับ จงให้ความยุติธรรมนะ Though แปลว่าแม้ว่า the heaven แปลว่าสวรรค์ fall แปลว่าตกหรือหล่น แปลรวมกันก็แปลว่าจงประสาทความยุติธรรมแม้ฟ้าจะถล่มก็ตามทีนะลูก
ครับ
วันนี้เราก็พูดถึง การนำสืบหรือแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ มาจนกระทั่ง สุดท้ายแล้ว ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากการที่ผมนำมาสอนให้กับน้องภูมิ แล้วก็ลองกลับไปทบทวนดูนะครับ ถ้ายังจำไม่ได้ในศัพท์ภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับลูกลูกก็เช่นเดียวกันนะลูก ถ้ายังจำไม่ได้ลูกก็ต้องกลับไปทบทวนนะลูก
ครับ
ตรงไหนที่เราลืมนะครับ เราไปดูบ่อยๆ เราจะจำได้เองนะลูก เหมือนเราอยู่ที่บ้านเราเนี่ยเราไม่ได้ต้องท่องหน้าพ่อแม่เราว่าหน้าพ่อแม่เรายังไง เราเจอหน้าพ่อแม่เราไปอยู่ตรงไหนเราก็จำได้นะลูก
ครับ
กฎหมายก็เหมือนกันนะลูก เขาบอกว่าการเรียนกฎหมายมันยาก แต่ถ้าเราทำ ไม่ให้มันยากก็ได้โดยที่เราไปหามันบ่อยๆนะลูก ก็วันนี้เราก็ ขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ผมและน้องภูมิ ก็ต้องขอลาเพื่อนๆของลูกนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะลูกนะ
ครับ
จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับ วันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ